ซินแสบาร์โค้ดชีวิตผมเออริยพลสวัสดีครับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์พิเศษนะครับผมจะเจาะลึกลงไปในลัคนาราศีต่างๆทั้งสิบสองลัคนาราศีเลยนะครับโดยที่ก่อนจะเริ่มต้นนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเช็คให้แน่ใจและมั่นใจนะครับว่าตัวเองเป็นลัคนาราศีที่กำลังฟังอยู่หรือเปล่าเพราะลัคนาราศีนั้นไม่เหมือนกับราศีที่เราเข้าใจแบบทั่วไปนะครับลัคนาราศีจะใช้เวลาเกิดด้วยครับแต่ราศีแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาเกิดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเกิดเดือนอะไรก็ตามเราสามารถเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยครับขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดเวลาไหนนั่นเองครับซึ่งผมสามารถให้คุณตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่แอดไลน์แอดซินแสครับใส่แอดแล้วก็ Z I N Z A E ครับจากนั้นกดที่ปุ่มผูกดวงครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดครับแล้วใส่โค้ดสี่ห้าหกนะครับเพื่อที่จะได้ทราบลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองครับรวมไปถึงจะทราบรายละเอียดดวงของตัวเองแบบเจาะจงด้วยนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมเฉพาะของเราโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับแฟนๆหรือว่าผู้ชมรายการหรือผู้ชมช่องของเรานะครับก็สามารถไปใช้งานได้ฟรีนะครับเริ่มต้นใช้งานฟรีเลยสามสิบวันนะครับที่ผมบอกว่าเริ่มต้นก็เพราะว่าถ้าหมดแล้วนะครับมันจะไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไม่ต้องมโนนะครับไม่ต้องจินตนาการนะแถมถ้าคุณเข้าใจเนี่ยนะครับลองกดไปที่เอ่อ playlist นะครับ Hall of Fame นะก็จะเห็นว่ามีคนที่ได้เงินจากซินแสด้วยนะครับรวมไปถึงได้เรียนฟรีด้วยครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเรามารับฟังกันเลยดีกว่าครับลัคนาราศีกันครับเป็นลัคนาราศีธาตุดินนะใครเป็นชาวลัคนาราศีกันก็รู้ธาตุของตัวเองแล้วนะตำแหน่งของราศีกันเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตำแหน่งเจ็ดนาฬิกาสัญลักษณ์ของลัคนาราศีกันก่อนเป็นรูปผู้หญิงนะหรือว่าเป็นสาวพรหมจรรย์นะแปลว่าไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นผู้หญิงหมดนะชาวลัคนาราศีกันเป็นผู้ชายก็ได้นะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนลัคนาราศีกันเหมือนกันนะเรามาฟังจุดเด่นกันเลยดีกว่านะครับจุดเด่นของคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับก็คือเป็นคนที่แสดงออกภายนอกนุ่มนวลสุภาพนะครับเป็นแบบผู้หญิงนะก็อย่างที่บอกนะสาวพรหมจรรย์อย่างเงี้ยนะครับเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีนะครับเจรจาเก่งนะรู้จักเข้าสังคมมีมารยาทนะภายในเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะครับเป็นนักสู้นะเป็นคนที่ชอบบุกเบิกหรือว่าคิดอะไรแปลกไม่เหมือนใครนะมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลานะครับเป็นคนที่ทำอะไรจริงจังนะชอบใฝ่หาความรู้นะแล้วก็รอบรู้หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับมีความคิดที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยทันต่อโลกนะเป็นคนที่ไม่เชยว่างั้นเถอะส่วนมาดูจุดอ่อนกันบ้างนะครับหรือว่าจุดด้อยนะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับอันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆก่อนนะว่าเราทุกคนไม่ว่าจะลัคนาราศีอะไรก็ตามนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะนะอย่าใครอย่ามาบอกว่าเอ้ยไม่จริงอ่ะฉันมีแต่ข้อดีผมไม่เชื่อครับนะถ้าคุณมีแต่ข้อดีคุณไม่ต้องมาเกิดแล้วครับคุณเป็นพระอรหันต์แล้วนะแต่ว่าคุณยังต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ปุถุชนแบบผมเนี่ยนะครับแสดงว่าคุณต้องมีข้อเสียนะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อเสียของชาวลัคนาราศีกันกันนะครับข้อเสียของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับก็คือเป็นคนที่เจ้าระเบียบจนเกินไปพิถีพิถัน นะเอาใจยากนะก็คือมีกฎเกณฑ์อะไรของตัวเองอะนะอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็มักจะเป็นพวกติดกับดักความสมบูรณ์แบบ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็นพวก perfectionist นะครับก็คือติดความสมบูรณ์แบบต้องต้องดีต้องเนี้ยบต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ดีไม่เนี้ยบไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่ตัวเองตั้งใจไว้หรือคิดไว้ก็ก็ไม่ยอมทำจุดเปลี่ยนนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะปรับนะอ่ะเราก็ต้องเข้าใจก่อนพอเรารู้ข้อเสียไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไปนะลัคนาราศีไหนก็เหมือนกันคุณมีข้อเสียแล้วคุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นอย่างนั้นนะคนเราเนี่ยต่างจากสัตว์ก็คือเราฝึกได้เราปรับปรุงได้นะครับเราเปลี่ยนแปลงได้นะฮะจุดเปลี่ยนของชาวลัคนาราศีกันก็คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งกฎเกณฑ์ให้มันสูงเกินไปพูดง่ายๆก็คือว่าลดมาตรฐานลงมาบ้างนะอย่าไปยึดติดกับเกณฑ์ของตัวเองมากจนเกินไปนะอย่าไปเข้มงวดซะจนเกินไปนะครับทำให้คนอื่นที่เขาทำงานด้วยเนี่ยรู้สึกอึดอัดหรือว่าลำบากนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าทำได้เราก็จะเข้ากับคนได้ง่ายขึ้นนะครับมีความน่ารักซึ่งเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วคนเขาก็จะรู้สึกว่าเออเราเป็นคนที่เข้าถึงง่ายไม่ได้เข้าถึงยากนะครับแบบนั้นพอมาพูดถึงเรื่องตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคนเราทุกคนก็ต้องมีคู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเจาะลึกไปเรื่องของความรักด้วยนะเรามาดูกันสักหน่อยว่าความรักของคนลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความกล้าคิดกล้าทำนะความรักหรือคู่ครองเนี่ยเขามักจะมองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะก็คือส่งเสริมซึ่งกันและกันนะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนั่นเองนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกไปนะติดความ perfect ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเลือกใครเนี่ยเขาจะจะดูนิดนึงว่าเหมาะสมคู่ควรกับเขาไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะเรื่องของการศึกษาหรือเรื่องของรูปร่างหน้าตาเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปถูกใจคนลัคนาราศีกันเนี่ยคุณอาจจะต้องส่องกระจกสักนิดหนึ่งส่องเพื่อที่จะดูว่ามันเหมาะสมกันไหมมันมันมันพอจะเข้ากันได้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมองตรงนี้มาก่อนนะคือเขาจะไม่แบบโหฟ้ากระเหวมันจะไม่ขนาดนั้นนะแบบนั้นเนี่ยผมว่าโอกาสยากและน้อยมากๆที่เขาจะเลือกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าให้รับทราบรับรู้ไว้เลยนะครับการที่จะพิชิตพิชิตพิชิตใจเขานะครับก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องเป็นคนที่เป็นผู้ฟังที่ดีนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดอะไรแปลกใหม่อยู่เรื่อยนะคุณอาจจะต้องคอยรับฟังหรือว่าคุณอาจจะต้องคอยเอ่อทำความเข้าใจในความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆของเขานะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ยึดถือในเรื่องของศักดิ์ศรีในเรื่องของสัจจะวาจามากๆเลยถ้าคุณไปรับปากอะไรแล้วคุณทำไม่ได้เนี่ยเขาจำแม่นเลยนะครับจำฝังเลยนะเออแล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยคุณอย่าไปพูดอย่าไปรับปากนะครับนะหรืออย่าไปพูดเขาเรียกอะไรอ่ะพูดผ่านๆเออพูดผ่านๆเนี่ยอย่าไปอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะว่าถ้าคุณไปทำอย่างนั้นนะคุณถือว่าคุณพลาดละพลาดมหันต์เลยคือเขาจะมองเลยว่าคุณไม่ไม่มีสัจจะเลยเออพูดอะไรไม่รักษาคำพูดเลยอะไรเงี้ยนะเขาจะซีเรียสเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยก็พิชิตใจได้ไม่ยากนะครับอ่ะทีนี้มาดูถึงเรื่องดวงดาวบ้างนะครับผมก็จะเจาะลึกให้คุณฟังสามดาวร้ายสามดาวดีเออเรียกว่าอย่างนั้นละกันดาวมีทั้งหมดสิบดวงแต่ว่าเราจะพูดถึงดาวที่ร้ายที่สุดสามดวงแล้วก็ดาวที่ดีที่สุดสามดวงเพราะเชื่อว่าอย่างน้อยคุณก็จะได้รู้ละว่าคุณต้องระวังเรื่องอะไรดาวไหนแล้วคุณต้องป้องกันอะไรนะครับส่วนดาวดีคุณก็จะได้รู้เหมือนกันว่าเออช่วงเวลาที่ดีๆมาถึงแล้วจะได้ลุยเต็มที่นะครับเอามาดูเรื่องร้ายก่อนนะดาวดวงแรกเลยนะครับที่เป็นเจ้าภาพเรื่องร้ายนะดาวร้ายนะอ่าต้องกระดกริ้นสักนิดนึงนะกระดกริ้นหน่อยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวมันไม่ตรงนะครับดาวร้ายดวงแรกเนี่ยก็คือราหูครับหรือว่าหมายเลขแปดราหูหมายเลขแปดเนี่ยเคลื่อนที่แต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งนะคืออยู่แต่ละช่องเนี่ยค่อนข้างนานเลยแหละนะแล้วการอยู่ใน แต่ละช่องเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพนะหรือว่าเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของศัตรูอุปสรรค แปลว่าศัตรูอุปสรรคของชาวลัคนาราศีกันมองเห็นไหมครับไม่เห็นเพราะราหูไงราหูเราไม่รู้ไม่เห็นตัวตน นะเพราะฉะนั้นศัตรูอุปสรรคคุณเนี่ยไม่เปิดเผยว่ะคุณต้องระวังตรงนี้นะเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าใครเป็นศัตรูคุณเพราะว่ามันไม่เปิดเผยตัวตัวตนใช่ป่ะคุณก็ต้องระมัดระวังให้มากๆอย่าไปเหยียบเท้าใครเข้าโดยไม่จำเป็นนะเพราะอาจจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะครับอ่านี่ดาวดวงแรกนะดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสามครับหรือว่าดาวอังคารนะครับดาวอังคารหมายเลขสามเนี่ยจะใช้เวลาในการเคลื่อนที่แต่ละช่องเนี่ยสี่สิบห้าวันซึ่งเป็นเจ้าภาพดูแลนะดูแลในเรื่องของเอ่อโรคภัยไข้เจ็บนะการจากไปนะการสูญเสียนะ ซึ่งก็เลขสามมันเป็นดาวนักรบอะนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันเนี่ยอันนี้ผมเตือน ในฐานะที่คุณเป็นชาวลัคนาราศีเดียวกันกับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยแน่นอนว่าผมต้องดูมาแล้วว่ามันตรงกับผมด้วยไหมนะครับกีฬาผาดโผนอย่าไปเล่นอะไรเสี่ยงๆอย่าไปทำนะเพราะว่าดาวสามคือดาวอุบัติเหตุด้วยนะครับแล้วก็ทำอะไรแบบไม่ยั้งคิดนะครับคุณผิดพลาดเนี่ยอาจจะถึงตายได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะรู้ตัวแล้วไม่จำเป็นนะถนอมมาไว้คุณจะสังเกตถ้าใครรู้จักผมเป็นการส่วนตัวนะเพื่อนผมเรื่องเงี้ยผมไม่ค่อยเล่นกีฬาเลยนะบางคนก็คิดว่าผมขี้เกียจหรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าผมรู้ว่าดาวผมเป็นยังไงผมเลยหลีกเลี่ยงอะไรเสี่ยงๆผมไม่ทำนะครับทำแล้วเดี๋ยวผิดพลาดนะครับต่อไปนะครับดาวร้าย สุดท้ายเลยก็คือ ดาวอาทิตย์นะหรือว่าหมายเลขหนึ่งเป็นเจ้าภาพในเรื่องของความเสียหายนะครับความเสียหายต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากความประมาทเลินเล่อนะหรือว่าโดนโกงหรือว่าโดนถูกหักหลังถูกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับก็ดาวอาทิตย์จะเคลื่อนที่ใช้เวลาแต่ละช่องเนี่ยสามสิบวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะอาทิตย์เนี่ยมันคือความโดดเด่นนะแปลว่าคนลัคนาราศีกันเนี่ยอย่าเด่นมากเกินไปเด่นมากเกินไป จะเป็นภัยในที่นี้เนี่ยหมายถึงทุกๆเรื่องนะอ่าอย่างชีวิตผมเองเนี่ยประสบการณ์ตัวเองเนี่ยผมทำงานผมเป็นนักธุรกิจนะอ่าผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่หมอดูอาชีพนะคือไม่ได้ทำอาชีพหมอดูมาตั้งแต่เริ่มต้นผมเป็นนักธุรกิจที่มีความรู้เหมือนหมอดูอ่าคือผมเป็นนักธุรกิจก่อน แล้วผมทำงานจนผมเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตนะทำให้ผมมาสนใจเรื่องนี้และศึกษาแบบลึกซึ้งจริงจังเลยคุณเลยสังเกตเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่พูดเหมือนหมอดูทั่วไปจะบอกว่าพูดแตกต่างเลยก็ได้เป็นน่าจะเป็นช่องเดียวในประเทศไทยมั้งที่ไม่พูดภาษาหมอดูอ่ะพูดภาษาแบบภาษาที่เราคุยกันทั่วๆไปนะเพราะว่าเพราะว่าผมเป็นเป็นเอ่อเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนคุณอ่ะเป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นคนทำธุรกิจธรรมดาคือคือเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นหมอดูเรียนหมอดูมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้ความแตกต่างของเรากับคนอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันมากพอมันต่างกันมากแล้วเนี่ยแล้วถ้ามันเด่นจนเกินไปเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ดูของผมอยู่เนี่ยที่เป็นชาวลัคนาราศีกันเนี่ยคุณทำอาชีพอะไรอยู่คุณต้องสังเกตดูคุณอย่าเด่นจนเกินไปเด่นมากเดี๋ยวเป็นภัยโดนเตะสกัดขาแล้วอย่าลืมด้วยว่าศัตรูของพวกเราเนี่ยมักจะไม่แสดงตัวด้วยนะเพราะว่ามันเป็นราหูใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสู้กับคนที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครอันตรายนะต้องระวังอ่ะฟังเรื่องร้ายๆไปแล้วพอละเก็บปิดไปลืมมันไปนะเอามาฟังสามดาวดีกันบ้างนะดาวดีดาวแรกก่อนเลยก็คือดาวการเงินนะครับดาวการเงินนะก็คือดาวที่ดูแลเรื่องการเงินของเราเนี่ยนะครับก็คือหมายเลขหกครับซึ่งหมายเลขหกเนี่ยก็เป็นดาวศุกร์นะเคลื่อนที่ทุกๆสามสิบวันงั้นเรื่องเงินของเราเนี่ยเงินมาจากเรื่องอะไรครับคนลัคนาราศีกันเนี่ยให้แต่งตัวดีเอาไว้ให้ ขายของดูดีมีระดับเงินเราจะมาจากของสวยๆงามๆของที่ดูดีอย่างถ้าผมสอนเนี้ยผมก็สอนแต่เนื้อหาที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นเขาสอนกันหลายเดือนผมสอนสองวันจบอย่างเงี้ยคือคือทำอะไรที่มันแบบแตกต่างเห็นไหมแล้วก็ทำให้มันดูเด่นกว่าดูดีกว่าประหยัดเวลากว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเลขหกมันจะเป็นเรื่องของความสวยความงามนะครับคุณสังเกตการแต่งตัวผมก็ได้นะครับผมก็จะไม่ได้แต่งตัวแบบใครอื่นทั่วๆไปหมอดูทั่วๆไปนะผมก็จะแต่งตัวค่อนข้างที่จะ เรียกว่าให้เกียรติคุณผู้ฟังนิดนึงนะต่อไปก็คือดาวดีดวงต่อไปคือดาวความเจริญนะแน่นอนเรามีเงินแล้วเราก็ต้องอยากได้ความเจริญก้าวหน้าใช่ไหมหรือยังไม่มีเงินเราก็อยากได้ความเจริญก้าวหน้าเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันเหมือนไก่กับไข่อะนะความเจริญก้าวหน้ามาก่อนแล้วเงินเดี๋ยวตามมานะหรือเงินมาแล้วเดี๋ยวความเจริญก้าวหน้าตามมามันมันได้หมดนะครับซึ่งความเจริญก้าวหน้าของเราเนี่ยมันก็เป็นดาวดวงเดิมก็ต้องบอกว่าเป็นดาวหกนะครับก็คือดวงเดิมเลยแปลว่าคนลัคนาราศีกันเนี่ยหกย้ายเนี่ยคือคุณหูผึ่งไว้เลยนะหกขอให้เข้าช่องดีเพราะว่ามันจะได้ทั้งเงินได้ทั้งได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องอ่ะเออเรียกว่าอย่างนั้นเลยแล้วกันแต่ว่าเวลามันไม่ได้นะมันก็ไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับนะคือดาวเนี่ยมันมีดาวที่เป็นเจ้าภาพสองเรื่องได้มันเป็นเจ้าภาพได้มากสุดสองเรื่องซึ่งผมขออนุญาตไม่ไปเจาะลึกลงไปในนั้นนะครับถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยสามารถมาเรียนได้นะครับที่สถาบันบาร์โค้ดชีวิตของผมต่อไปดาวดวงสุดท้ายนะครับก็คือดาวที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของโชคลาภโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าจับทางถูกเนี่ยสามารถมีโชคได้เรื่อยๆเลยนะเพราะว่าโชคลาภเนี่ยเป็นหมายเลขสองหรือว่าดาวจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นดาวจันทร์เนี่ยมันจะเคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่ไวนะแปลว่าทุกๆหกสิบชั่วโมงเนี่ยโชคลาภเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนเข้าช่องอะไรเนี่ยโชคลาภมาจากเรื่องนั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะหาโชคเนี่ยหาจากเรื่องที่มันเข้าไปบางครั้งมันเข้าไปช่องดีนะก็หาจากเรื่องนั้นๆเลยเช่นเข้าไปช่องครอบครัวก็ก็คนในบ้านนะครับเข้าไปช่องเอ่ออะไรอะสังคมก็คือเพื่อนฝูงในในวงสังคมเรานะครับถ้าเข้าไปช่องอุปสรรคนะครับก็คือหาโชคจากศัตรูนะมันมันต้องเพลี่ยงพล้ำเราจะได้โชคจากมันนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือนี่คือเสน่ห์นะหรือว่านี่คือความสนุกของการที่คุณรู้ดาวนะอย่างที่ผมพูดไปอ่ะผมไม่ใช่หมอดูอาชีพนะผมไม่ได้ born to be เป็นหมอดูตั้งแต่เริ่มต้นผมเป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ที่ผมมีเนี่ยผมเอามา apply ประยุกต์แล้วก็เอามาถ่ายทอดหรือเอามานำเสนอในรูปแบบของนักธุรกิจเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นสามดาวดีสามดาวร้ายนะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดาวร้ายที่ต้องระวังนะครับก็คือแปดนะราหูเจ้าภาพอุปสรรคนะครับสามอังคารเจ้าภาพโรคภัยแล้วก็หนึ่งความเสียหายนะครับหนึ่งอาทิตย์เป็นเจ้าภาพความเสียหายนะส่วนดาวดีของเรานะครับมีสองดวงของเรามีแค่สองดวงก็คือหกดาวศุกร์นะเป็นเจ้าภาพเรื่องเงินแล้วก็ความเจริญนะโหเราโชคดีนะพวกเราได้ทั้งเงินทั้งกล่องแล้วก็สองนะครับเป็นเจ้าภาพเรื่องโชคลาภนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปหกดาวนะเผอิญของเรามีแค่ห้าดาวนะครับก็ที่ส่งผลกับเราสำหรับรายละเอียดแต่ละคนนั้นเนี่ยแน่นอนว่าแตกต่างกันคุณจะรู้ว่าแตกต่างกันอย่างไรเราเตรียมแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้กับคุณแล้วครับถ้าคุณเป็นแฟนๆช่องของเรานะครับจะกดติดตามหรือยังไม่กดติดตามก็ดีคุณก็สามารถที่จะไปเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ได้ครับเพียงแค่ add ไลน์ แอทซินแส Z I N Z A E จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวครับได้แก่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแค่นั้นครับไม่มีการกรอกชื่อไม่มีการกรอกนามสกุลไม่มีการกรอกบัตรเครดิตไม่มีการกรอกบัตรประชาชนไม่มีการถามเบอร์โทรศัพท์ไม่มีการกรอกอีเมลเพราะฉะนั้นไม่มีการไปตัดเงินอัตโนมัติได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สบายใจได้สุดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่อย่าลืมใส่โค้ดแนะนำด้วยนะครับ สี่ห้าหก ครับเพื่อที่จะได้เริ่มต้นทดลองใช้ฟรี สามสิบ วันครบ สามสิบ วันแล้วค่อยตัดสินใจครับว่าคุณจะเลือกสายไหนมีสองสายครับสายบุญไม่ต้องใช้เงินนะก็คือช่วยเพื่อนให้มีสติด้วยเราได้วันเพิ่มได้คะแนนด้วยครบหนึ่งร้อยคนเอาคะแนนมาเบิกเงินกับอีกสายหนึ่งผมเรียกว่าสายเปย์โอ้อันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณสายเปย์เพราะว่าเป็นคนที่ทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยอยู่ต่อไปได้นะครับแล้วก็ช่วยคนอีกได้มากมายเลยเพราะคุณเป็นคนที่ ไม่เป็นไรฉันดูของฉันเองจ่ายดูเองนะครับก็จะมีตั้งแต่รายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีแล้วก็รายหนึ่งปีนะครับอันนี้ก็ไปเลือกเอาตามอัธยาศัยนะวันหนึ่งเป็นสายเปย์อยากเปลี่ยนเป็นสายบุญก็ได้วันหนึ่งเป็นสายบุญเบื่อแล้วอยากสายเปย์บ้างก็ได้แล้วแต่อิสระแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็ไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไปใช้งานดูนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา